สวัสดีพี่น้อง นครราชสีมาหลาย ๆ เด้อจ้า ค่ะ น้องอ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหคค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณคณะกรรมการการจัดงานด้วยนะคะ
ครับ
สวัสดีแม่ ๆ ในไลฟ์สดด้วยนะคะ วันนี้มีเพลงใหม่มาร้อง
ครับผม
พ่อจ๋า
จ้า
ก่อนที่จะร้องเพลงอื่น อีหลาขอจัดเพลงให้ย่าเตือนใจก่อนได้ไหมคะ
เพลงอีหยังล่ะลูก
แม่เสือสาว
เออ ติ
อาจารย์คะ ดนตรีมา
บ่เมียเด้สู
แม่ลิงสาวเป็นสันคืออยู่
เอาสโลโมชั่นมาก่อน แม่เสือสาวในตาสวย อ่อนระทวย เมื่อเธอยิ้ม เสน่ห์แรง น่าลองริมชิมได้ไหม เธอหวานร้องให้หลงรัก เธอหวานรักให้หลงใหล เธอเร่าร้อนเหมือนดังไฟ ฉันคลั่งไคล้ แล้วเดี๋ยว
เอาราชัน
บ่ได้ร้องโดนแล้วก็เลยจำบ่ได้จ้ะ เห็นไหม
เนาะ
เพิ่นร้องเอาเงิน 200 แม่เตือนตัวนี้เนาะ ขอบคุณแม่เตือนครับ